คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่สนใจในการลงทุนในการเสี่ยงโชค ถ้าใครที่ไม่สนใจก็ปิดคลิปไป แต่ถ้าใครที่สนใจก็ดูคลิปต่อไปได้ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาก่อนตัดสินใจลงทุน และอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชม โอเค let's go.
สวัสดีนะครับกลับมาพบกับผมหวานเจี๊ยบนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมสล็อตโรม่านะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ เล่นค่อนข้างจะง่ายกว่าเกมอื่นๆนะครับ เนื่องจากมันมี combo ที่ ต่อได้ง่ายกว่าเกมอื่น เนี่ยสมมติว่าเรากินปุ๊บเนี่ยมันก็จะลงมาแล้วมันจะต่อ combo ได้ง่าย เรามาดู rate ของเกมนี้กันดีกว่า ต่ำสุดเท่าไหร่เนี่ย 1.5 โอเค งั้นผมวันนี้เล่นแบบงบน้อยเนาะ เล่นแค่ 3 บาทพอต่อรอบไปกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับ ครั้งแรกก็ได้มาละ1มาไหม combo ไม่มานะครับ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นไปครับ เราเล่นแบบชิวๆเลยครับ เรามาดูกันว่าถ้าสมมติคนที่อยากจะเล่นอย่างเงี้ยมีงบน้อยเล่นแบบนี้มันคุ้มไหม ผมมาลองเล่นให้ดูนะครับ วันนี้ ค่อยๆไปครับ ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ล้างให้เยอะเลย เดี๋ยวดู combo ครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ได้นะครับ ไปต่อครับ ว่าจะได้ไหม combo อีกทีนึง ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับ มาแล้วครับ ได้แล้วครับ1 combo ไปต่อเลย มาไหม ไม่มา ไม่เป็นไรครับ ไป รอบนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> ไป รอบนี้ได้นะครับ ล้างให้2แถวเลย ไป ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เสียดายจริงๆ รอบนี้ นึกว่าจะได้โบนัสละ <laughs> ไป โบนัสที่2 ไม่ได้นะครับเสียดายจังเลย มาไหม ไม่มานะครับ ไม่เป็นไร ไปต่อ มาไหม มาครับ1 combo มาดูกัน combo ที่2จะมาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาครับ ไม่เป็นไร ไปต่อครับ มาไหม ไม่มา ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ รอบนี้ก็ไม่มา ไม่เป็นไรครับ มาไหม ไม่มานะครับ ไปกันต่อเลยครับ เสียดายจริงๆ มาครับ รอบนี้1 combo แล้ว ไปกันต่อเลย มาไหม มาอีก1 combo ครับ เป็น combo ที่2แล้วครับ ได้2 combo ไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับ มาครับรอบนี้ combo ที่1มาแล้วครับ มาไหม เสียดายจริงๆค้างไปเลยมาไปต่อ โอ้รอบนี้หมุนนานเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย ทำไมหมุนนานจังเข้ามาละ เสียดายจริงๆไม่ได้นะครับอุตส่าห์หมุนนาน <laughs> ได้แล้วครับ1 combo มาแล้วครับ ได้แค่1 combo ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อเลย เกือบนะครับถ้าโบนัสไหลลงมาคือได้แล้วนะครับ มาแล้วครับ1 combo มาละ2 combo แล้วครับ มาแล้วครับ เสียดายจริงๆได้แค่2 combo น่าจะได้เยอะกว่านี้หน่อยนะ มาไหมมาไหมโอ้โห2 combo ครับล้างให้เยอะเลยเรามาดูกันรอบนี้มาอีกครับมาแล้วครับ3 combo แล้วครับ โอเค โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับได้3 combo ก็โอเคแล้วครับ big win ไปกันต่อเลย เสียดายจริงๆขาดโบนัสไปแค่อันเดียวนะครับ มาไหมมาครับ1 combo แล้วครับ มาต่อ2 combo ครับ มาไหมไม่มาแล้วครับ เสียดายจริงๆไปกันต่อครับ มาไหมมา1 combo แล้วครับ โอ้โหเสียดายจริงๆมาไหม มาแล้วครับมาแล้วครับ1 combo ล้างให้เยอะด้วย combo ที่2มาแล้วครับ ได้2 combo ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อเลย มาไหมมาแล้วครับ1 combo หมดแล้วไม่เป็นไรครับไปกันต่อเลย มาแล้วครับ combo ที่1มาไหม combo ที่2ไม่มานะครับ มาแล้วครับ combo ที่1ไปกันต่อเลยไปกันต่อโอ้โหเสียดายจริงๆไม่มานะครับ ไม่ <laughs> เป็นไร ยังไม่มานะครับ มาแล้วครับ combo ที่1มาไหม มาครับมา2 combo แล้วครับ3 combo แล้วครับคุณผู้ชม แล้วได้ไหม โอ้โหอยู่ที่3 combo เสียดายจริงๆ ถ้ามันเต็มเนี่ยเดี๋ยวจะได้ free spin มาละ1 combo ไปเลย2แน่นอนมาแล้วครับ2 combo 3ต่อไหม3ต่อไหม ไม่3นะครับ มาไหมมาแล้วครับ1 combo อีกไหม สวยครับสวยมาแล้วครับ combo ที่2เสียดายจริงๆได้2อีกแล้ว ขอ combo เยอะหน่อยสิครับ <laughs> มาแล้วครับ combo ที่1หยุดที่1 combo เสียดายจริงๆมาไหมไม่มา มาไหม เอาละครับมาแล้วครับ combo ที่1มาไหมไม่มานะครับไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อเลยครับ มาแล้วครับ combo ที่1มาแล้วครับ1 combo ไม่มาละ <laughs> ไปกันต่อเลยครับ ไม่ได้ ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ย โหเอาหน่อยสิครับ ยังไม่มาโอ้โหเสียดายมากขายช่องหนึ่งจะได้โบนัสแล้วนะครับเสียดายจริงๆมาแล้วครับ1 combo มาอีกไหม ไม่มาแล้วครับ ไม่เป็นไรไปต่อ เรานี่ไม่สวยเลยไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาแล้วครับโบนัสมาแล้วครับ โบนัสเกม เอาละ จะเป็นยังไง ได้สักเท่าไหร่เชียว คลิกสตาร์ทนะครับ กดอ้าวได้โล่เสียดายมากเลยครับ นึกว่าจะได้โจมตีเสือ อะไรดีตรงกลางโอ้ได้ดาบหนึ่งครั้งฟัน ฟันหนึ่งทีได้30 บาทเลย โดนตี เลือก ปั๊บ ดาบ อ้าว มีหลบได้ด้วยเหรอเนี่ย อดเลย30 บาท โอ้โห ได้โล่ เสียดายมากเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห ผม เสียดายจริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้โบนัสก็ถือว่าดีแล้วครับ เอาแล้ว 48 บาท โอเคครับ จาก 199 บาท ตอนนี้เหลือ 188 เป็น 185 ละ มาไหม มาแล้วครับ คอมโบที่2 มาไหม ไม่มาเสียดายนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ยังไม่มาครับ มาไหม มาแล้วครับ 1 คอมโบ มาครับ 2 คอมโบ มาอีกไหม 3 คอมโบแล้วครับ โอเค ผมว่าวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ นี่เป็นการเล่นแบบทุนงบน้อยนะครับ เล่นทีละ3 บาท 3 บาท จาก 199 ตอนนี้เหลือ 188 ขาดทุนไปประมาณ 11 บาท แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะเราเล่นแบบงบน้อย ถ้าเราเล่นหนักนี่เราคงจะได้เยอะกว่านี้มากนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้อาจจะเกลืออาจจะขาดทุนไปแค่10 บาท แต่คลิปหน้าจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ มาติดตามชมด้วยกันนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์สมัครกับลิงก์เล่นไว้ที่ใต้ description นะครับ ใครที่อยากเล่นก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ไปละครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ถ้าใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าคันไม้คันมืออยากจะเล่นด้วย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ คลิปนะครับ กดเข้าไปที่ description ด้านล่างนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ไปกดสมัครแล้วเล่นกันได้เลย ไปละบ๊ายบาย